โอ้โหกดปุ๊บเจอปั๊บไอ้เหี้ยปื้มพี่0 วิมันขึ้นบนขวา
อืมคุณภาพไหม
แถมไปแถมแถมแถม
คาตาโชจินดีไหมพี่หรือกันเบดดี
ดูเลือดของมันดีสุดคือฮอตอะถ้าไม่มีก็กันเบรกก็ได้
ไอ้
โหเซิร์ฟนี้แม่งโปโลกับครึ่งห้องไอ้เหี้ยคุณดูดิ2
ไอ้
3 4 4คนอะโปโลอะเหยียดเค
โปโลไหนโปโลแบบธรรมดาหรือโปโลคิง
ฮะมันไม่มีปื้มมันก็มีแต่โปโลธรรมดา
อ้าวเหรออ๋อนั่นมันเอิร์ฟ
สัตว์
ไม่ยังไม่ชินยังไม่ชินต้องให้โอกาสใหม่เออยังไม่ชินเพราะจำได้แค่รีซี
โอเค หาผมได้โซน่าอีกตัวปุ้มอย่าซิลได้ไหมโอเคขอบคุณมาก
ห้องดีบารอนมันแดกทีหัวยุบเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ยุบยังไงยุบยังไง
โอ้โหพี่ไม่เคยโดนเหรอ
เคยแต่เล่นเองอุ๊ย โทษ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 
ไอเวน
อ้าวด่ากูปะเนี่ย
ใช่
Nakama.
ไม่อ้อมค้อมใด
อะไรนะไม่อมอะไรใดๆอะไรนะ
ๆไม่อมค้อมใดๆ
แล้วถ้าเราเล่นเวลคอร์ดเป็น multi สี่อะที่เหลือเราต้องเป็นอะไรอะแท้งอะไรก็ได้เงี้ยเหรอแบบ multi สี่วอย3เงี้ยเหรอแล้วเวลคอร์ดก็ยิงไปเรื่อยๆเพราะว่าเรานั้นบูมบูมยังไงปื้ม
ชิกบุมชิกบุมบุมบุมชิกบุมบุมบุมชิกบุมบุม
ใช่ไหมถ้าผมพูดถูกปะถ้าเล่นเวลคอร์ดก็คือไม่ใช่ใช่
คือ ไม่ถูก
เวลคอร์ด multi สี่แล้วก็ sorcerer เยอะๆก็ได้เอาสเวนแบกแสดงว่า win con อยู่ที่สเวนกับเวลคอร์ด อาจจะกระบุ่มบุ้มบุ้มแม่เนื้อนุ่ม บานอุ้ยเทเซกเตอร์กอดปะเนี่ยผมถ้าผมโซน่ากับ เวลคอร์ด3ดาวเอ้ย2ดาวผมไปเลยนะผมเล่นเวลคอร์ด โลรีโลถ้าเวลคอร์ดแบกเล่นซอ4 multi 4โอเคโอเคโอเคแล้วก็แทงก็ได้2ตัวใช่ไหมสเวนก็ได้หรือคาริกก็ได้ ถ้าเวลคอร์ดแบกแสดงว่าต้องเป็นโชจินสินะ
อุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเราก็ไม่ได้ดูกระดานมัน โอ้โหเจอมันสองรอบติด
เอ้ยผมน่าขายกาลิโอผมอยากได้10 บาทอาจจะต้องขายเข็ดเข็ดอะขายเลย เดี๋ยวแพ้ขายมาทาฮา
มันไปแล้ว
เย่เย่ชนะผมครับซอผม4อย่าง1 2 4แล้วนะ1 2 3 4แต่ว่าต้องรอเลเวลไว้นี่ก่อน
นี่มันตาสเรเยอร์นี่นา
เลเวล 5เลเวล 6 ขึ้นเวลทีโมมาแล้ว
ชิปหาย
ซอ4 multi 2ผมซื้อทีโมนี้ได้ปะอ๋อได้ครับมาโคตรแรงโคตรอันตรายซอ4 multi 2เฮ้ยมันจบเวล7ได้นี่หว่าใช่ปะ เนี่ยเวล5เวล6เวล7อุ้ยจบเวล7ได้เว้ยเฮ้ยความ slow roll ที่ดีก็คือควรจะจบเวล 7ใครสัก
เพื่อ
อยากได้ทาริกอะทาริกแทนโอเลน่าแทนใครโอเคขอบคุณครับ แทนนี่ดีกว่า
เพื่อที่สาม
ได้ที่ไหนปื้ม
ที่สาม
โคตรเก่งผมชอบโซน่ามากกว่าว่ะโซน่ามันได้
พอเลยพี่
attack speed อะมันเอามาบรึงให้เจ้านี่เมื่อไหร่เบลคอร์ดจะ2ดาวครับ แต่นี่ซอ4เราก็ไม่ต้องมีมอสฮาแล้วปะยังไงก็ไม่เล่นซอ6อยู่แล้วอะ ซอ6คนเก่งๆมันจะเป็นลักอะ
เล่น
ไอ้บอลทิเกตนับซ้ำกับ trade sector ปะไอสัตว์มีใครรู้มั่งคนดู trade sector มันนับ1แล้ว bond ticket มันนับหรือเปล่าแต่ผมว่าผมน่าเอาออนโลมาไอ้ดุ๊กเนี่ยไม่เอา มีใครรู้มั่งลองนับไม่รู้ครับ <laughs> นับ ลอง
นี่พี่ผมว่ามันไม่ทับกันนะเพราะผมเคยลอง
ขึ้นเบลก่อนแล้วก็โลไม่ได้เลย
อะไรนะพี่
แป๊บนึงไอสัตว์กูโลอยู่เมื่อกี้เรา1แล้วใช่ป่ะ1มันทุกๆ4ใช่ป่ะ เรา1ไปแล้วเรา1แล้วผมขึ้นเวลเพื่ออยากเพิ่มเปอร์เซ็นต์เวลคอร์ดนะทุกอย่างมีครั้งแรกสู้ๆพี่ พิมพ์มาแบบนี้กูก็สบายใจว่ามันไม่ติด โอ้ brick upgrade big fucking upgrade ห้ามมาดีที่ไหนวะ
คือถ้าไม่เล่นน็อกซัสใช่ป่ะ comp ที่จะโยกไปเล่นได้อีก comp หนึ่งก็
โยกนี่โยกยังไง
อะไรวะตลกอุ๊ย
ตลกดี
คือ comp ถ้าไม่ใช่น็อกซัสนะ comp ที่ผมจะโยกไปเล่นก็ใกล้เคียงกัน
โยกนี่โยกยังไง
จะไปเล่นยอคูเว
ด่ากูทำไม
เปล่าผมได้ทีโมได้ป๊อปปี้ได้ทิตาน่าได้เข็ด ตอน2 1-3พี่คิดว่าไง
ชื่อปื้ม
คุเดี๋ยวเดินรั้วมันเก่งพี่ไอบอกมา
ล็อต ถ้าตะหลิวอะตะหลิวแปลงได้นะครับตะหลิวแปลงซอซูเลอร์ได้แต่อยากได้ล็อตอะล็อตได้จูเกาโอเคได้ซอซูเลอร์แล้วได้จูเกาแล้วเขาบอกคนดูก็รักอัพปิ้งคนเดียวดิโยกเก่งแบบนี้มาได้จูเกาแล้วจูเกาใจแอนได้ไม่ก็จูเกาฮอตจูเกาบูบัฟแม่งไงแม่ง
ก็เก่าจริงๆ
นี่ไงติดนี่ไงนี่ไงติดครับติดครับเทเตอร์ติดอะ
กู
บรอนทิเก็ต
เล่นไม่ทัน
ผมกลายเป็นนักโลแล้วไอ้สัตว์ที่ผมว่ากลายเป็นนักโลและหยิบ <laughs> ติเตอร์มากับบอลทิเก็ต4ฟรี1 4ฟรี1โลฟรี2ทีตึงๆเอาแล้วใครกดออกเกมไปแล้วพี่ชาย
พี่ชายเขาไม่ไหวไง เขาไม่เอาแล้ว
<laughs> มีคนไกลปูไปแล้วปื้มเมื่อไหร่กูจะเลเวล7มาเนี่ยไอ้เหี้ย แล้ว2ดาวหมดทั้งบอร์ดแล้วอะขาดแค่สเวนตัวหนึ่งสรุป roll ทับไหม roll ไม่ทับแต่ว่า roll แล้วนับก็คือมันนับแยกกันอะแต่ sector มันคือฟรีตอนเริ่มอะ เนี่ยเห็นไหมผมได้อีกแล้วเนี่ย ทารวย ผมได้ทารวยมา ถ้าเราขึ้นเวลไปเรื่อยเราจะเก่งมากนะเลเวล6เวล6เลเวล6เป็นซอ4ใช่ไหมเวล8เป็นซอ6ได้ multicaster 4ยิงลูกแก้ว3ลูก ในของแท้งน่าจะไปเทที่ทาริกนะครับเพราะว่าสเวนไม่สองดาวเลย อ้าวพูดปุ๊บสองดาวปั๊บ
ผมว่าไปทำสภา
ก็7 เติมลักลงไปนะครับได้ซอซูเรอร์4เออสุดละสุดที่แบบบรึ้งบรึ้งบรึ้งมี redemption แต่ redemption 2อันก็แปลกๆหรือเปล่า เฮ้ยเบลคอร์ดมาโคตรเยอะ5ตัวแล้ว ลักเวล7เวล8 J4 แบบนั้นก็ได้ ก็จะได้เดมาเซียด้วยอยากได้ใจแอนเทเลเยอร์อันเนี้ยผมซันไฟได้นี่นาผมก็มีเบสแทงเหมือนกันนี่นา
พี่ ห้องผมก็พยายามอยากเล่นโยเดนใช่ไหมเพราะว่าผมว่ามันง่ายดี ห้องผมเล่นสี่ตี
ง่ายปะเล่นง่ายปะ
เริ่มง่ายขึ้นเรื่อย
<laughs> นี่ปื้มก็จะสบายใจอ่ะ
ๆสบายใจแล้วเพราะทีโม่ผมสองตัวป๊อปปี้ผมสี่ตัวมาดิใครคือผู้ชนะบอกเลยไม่ใช่กูอ้าว
โอ้จูโรผมว่าจูโรป่ะจูโร damage เราจะ over มากเลยนะอันนี้ก็ได้ทอน stat ก็ได้ แต่จูโรของโกมันกากอะ
ตีตูด
จูโรแล้วกัน ขออนุญาตขึ้นเวลเอาซอสลีเซอร์ตีน้ำตาไปเลยปะ ไม่มาน้ำตาเผื่อได้ถ้วยเดี๋ยวรอก่อนได้ถ้วยปุ๊บเบลคอดชอบเลยไอ้ลักชอบเลย
ไอ้สุ่มฟรีระหว่างรอบเนี่ยคือเราจะไปสุ่มตอนไหนก็ได้ใช่ไหม ไอ้อาเมนของ
ออนอะโลใช่ไหม
ใช่ใช่ไอ้มันชื่อคอมอะไรวะไอ้มันชื่อช้อปปิ้ง
อ๋อไอของพิทเมติกลีซินใช่ไหม
ฟรี ใช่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 
ใช่ใช่ก็คือเหมือนปื้มอัพเลเวล4ปื้มจะได้ roll ฟรี4ครั้งและ4ครั้งนั้นนะปื้มเก็บไว้ตอนไหนก็ได้ เวล 5ได้อีก 5ครั้งก็คือบวกกันไปเรื่อยๆบวกกันไปเรื่อยๆไม่เหมาะกับ
อืมก็ตอน แรกผมก็
จริงๆมันเหมาะกับพวกขึ้นเวล7เวล8แล้วก็ไป roll ทีเดียวมากกว่า
อ๋อ
ส่วนมากเขาจะเล่นแบบนั้นกัน
ผมก็นึกว่า มันก็อารมณ์เหมือน trade sector อะไรเงี้ยคือสุ่มฟรีติดเรื่อยๆผมก็กดไปเรื่อยๆไม่ได้ซื้อตัวสักตัวเลย
ไม่
ไม่อ่านดีๆเนี่ยแหละ
เราไม่อ่านไง
แล้วผมสามารถอัพเวลสองรอบติดแล้วเก็บได้ไหม
ได้
แบบโอ้
เฮ้ยผมว่าผมอยากได้ตะหลิวว่ะโซซูเลอร์6เก่งมากอะนะโซซูเลอร์
ฉลาด
J4 เนี่ย ใส่น้ำตาให้ไอหมอนี่มันเอ็กโคถ้วยนี่หว่า
เอ็ก อะไรนะ
เอ็กโคถ้วย
เอ็กโทอะไรคือโทวะ
เอ็กโคถ้วย
เอ็ก โท
ถ้วยก็คือถ้วยอะ
ที่ผวนอะ
ปวดเหี้ยอะไรล่ะสัส กูจะตายแล้วเขาไม่เห็นเก่งเลย
พี่เอาเอ็กโคถ้วยไง
ไม่มีตะหลิวดาบ ได้ใจแอนละใจแอนแล้วเดี๋ยวพยายามหาถ้วยให้รักไม่รู้ว่ารอเว็บแรปเตอร์ได้อะไรมา
อะไรโทนะไอ้ปื้ม
โอ้ย
ขอโทษครับ
หยุดสัตว์หน้ามึงเลยปื้ม
อะไรนะ
เฮ้ยเลือดต่ำกว่า40ได้ของ ได้โหลดไดว่าคนดู โหลดไดก็สีตึงสีเตาะอยู่นะโหลดไดต้องใส่ใครวะ ทีโม่ปะ ทีโม่จะเจอสแตจิตจะเจอโยเดนด้วยไข่แคบสุดวะนี่โซน่าแคบสุดปะมัลติแคสกับเดอร์มาเซีย แคบเป็นไงวะ เอาอะไรมาแคบวะ
แคบงูไม่ได้
ที่ใครแคบมู่เลยวะ
อุ้ย
ลักอีกหนึ่งตัว
ชิตาน่ามัน3 ดาวไปแล้ว
โหลดไดผมโหลดไดโซน่าปะโอเลน่าเหรอโอเลน่ามันซอซูเลอร์เยอะมากเลยนะซอซูเลอร์กับพิวโทอีกนะผมว่าโซน่า โอเคขาดหนึ่งขาดหนึ่งโซน่าจะ3แล้วด้วย สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ โซน่า3กับเวลคอร์ด3อ่ะชนะได้ Player Trade Sector นั่งนิ่งๆแล้วกดดีด็อก ตุ้ม เดียวพี่ชาย โซน่าขาด2อยากได้ผมอยากได้นี่มากเลยอะถ้วยอะถ้วยให้รักและรักเริ่มต้นมาฉีกอะ เจอสักทีวะ ไอ้เหี้ย สักทีหนึ่งจะได้ขึ้นเวลถ้วย ไททันปะ อ่ะ let's go 5-1 3 ดาวครับถือว่ามาตรฐานของตัว3 บาทอันนี้เรียกว่ามาตรฐานตัว3 บาทนะ ด่าน5ควรจะ3 ดาว สัตว์ป๊อปปี้อีกแล้ว โขกเรา พิวพิว ช่างหลังมันตายหมดเลย <laughs> โดนมาแล้ว เวลคอสหนวดหมึกคือเวลคอสมันหนวดหมึกว่ะคือมาไง
แบบ
มันยิง3ทีอ่ะ
ปิ๊บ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  ฮาฟู
ฮาฟูเพิ่มต้องฮาฟูด้วยโซน่าขาด1นะครับในจังหวะนี้นะครับ
คือ
เขาจะทำอย่างไร กับในจังหวะนี้ที่ขาดไปแค่1นะครับเดี๋ยวซิโอ อาเซีย อันนี้คอมไก่ธรรมดา ยิง3ที โอ้โหเชี่ยโคตรแรงไอ้สัตว์ ไปอีก ปิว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 เชี่ยหายหมดทั้งบอร์ด มาอีก ปิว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 เฮ้ยสัตว์ไก่เว้ยทาริก ทาริก3โซน่า3 ไอ้เปิ้ม
นั่งอยู่ห้องข้างๆแมว
<laughs>
มึงเป็นเหี้ยอะไรปื้มเนี่ยอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
เสียงอะไรเมื่อกี้ไป3 ดาว3ตัวครับ Lady and Gentleman โคตรแรงโคตรอันตรายพิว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 
Welcome to
พิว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  แค่นึง อีกแค่นึงพิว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  ตายกูบอกเลยตายจังหวะนี้ตายไม่ต้องทำอะไรแล้วเหลือขึ้นเวลอะ มีตาสัญลักษณ์อะไรไหมไม่มี มีโชจินปะไม่มี โมเรโลปะผมโมเรโลโซน่าไหม เอาไปตัดฮิว ไม่ก็กันเบสโซน่าได้ โมเรโลไปแล้ว กันเบสกันเบสกันเบส ว้าลาบาดอนเลยผมอยากแคสแรกแรงๆลาบาดอนโซน่าอาร์คแองมันช้าไปตัวแบกพี่2ตัวปื้มว่าไง
อ้อ
โคตรแรงโคตรอันตราย
อ้อคือแบกเคิร์ดแอนด์
เอาเจอคาริต้าพอดีโอเคผมเล็งไว้อยู่คาริต้า คนนี้ Challenger 6อุ้ยโอ เยโอหายไปเลย อุ้ยทาริกยื้อไว้ ไอ้เหี้ยมัน2กุนซูดิ อู้ วิ so close so close
ที่หนึ่งก็ที่หนึ่งอะครับเลือด100กูก็ตบให้ร่วงเหลือเลือด92แล้ว
so close เอ๊ะเลือด19 ตายปะเนี่ย
ผมเพิ่ง
โอ้โหมีเอ็กโคด้วยอ่ะ
ไม่ตายไม่ตายตอนนี้พี่ที่หนึ่ง
เอ็กโคน่ากลัวโคตรเมื่อไหร่รักผมจะ2ดาวทีวะนี่อะไรวะเอ้พิธนากันเนอร์ อุ้ยทาริกตายเร็วเกิน ที่เหลือจัดการหน่อยเหลือโซน่า โอเคเหลือไฮเมอร์ตัวเดียวสู้ได้สู้ได้สู้ได้ ลุมลุมลุมสวย สวยสวยเลยสวยเลยสวยเลย อุ้ยมาแล้ว เจผมมาเจเธอหน้าขึ้นเวลลง J4 โซน่าจะได้ ใครเป็นคนโซน่าได้โซน่าจะได้ตาเดมาเซีย ให้มึงเอารีฟอร์สมาสองอันถ้วยใช่ถ้วย2อัน ความแรงเป็นของปีศาจ ผมต้องการลัก2ดาว right here and right now
This world is frayed and in need of mending.
ไม่เจอ
เลเวลสูงสุดของคุณคือเลเวล7
โว้ยไม่เจอ
และได้รับ8
เอาแล้วลักได้นี่ทำไมลักได้อ่ะอ๋อลักมี item 2ชิ้น โอเคไม่เป็นไร
กูเวล7 แล้วกูไม่เคย
ลักผมมี item 2 ชิ้นมันก็เลยได้ item แสงไป J4 stun มา1จังหวะ ซอซูเลอร์4 multicast 4ไอ้เหี้ยเอ็กโคมันมาอีกแล้ว นี่มันรวมคอมมะเร็งโอ้ โอเคไม่ตายไม่ตาย รักเพื่อนรัก J4 โอ้โหไม่เจอรักเลยวะผมอยากให้โซน่าได้ไอ้นี่นะอยากให้โซน่าได้ item แสงเชี่ยมันเอาไก่หลบไปเด้ มันเอาไก่หลบไปไม่ให้โซน่า cast โดน บุ้มโอ้โหหายหมดเลย เอาเจ็บหนักนะครับเจ็บหนักนะครับจังหวะนี้ เจ็บหนักนะครับ ตายหรือเปล่า โบะไม่ตาย top four แล้ว เฮ้ย ไอ้ปื้มไม่เคยเล่นเกมที่เหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเลย โอ้เจอคาริต้าอีกแล้วโอเคแต่เรา top four ละไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่ โอ้ยมันเอาคาริต้าไปที่เดิม ทั้งนี้ damage ผมหายเยอะนะเนี่ยโซน่ามันจะ cast ไม่โดนคาริต้า แต่เวลคอร์ดเราโดนนี่เวลคอร์ดมัน cast ไกลสุด ปุ๊บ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 โอ้ ได้ปะได้ปะได้ปะ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้โซน่า cast ไปไหนไอสัตว์ เมื่อกี้โซน่า cast ไปไหนเอ้ย top 2หรอเฮ้ยโหดจัดโหดจัดสิน้องๆน้องๆสิโหดจัด อันนู้นนะอันนู้นเอ็กโคอ่ะไอ้เหี้ยหยิบไม่ทัน โอ้โหความนี้กดยอมได้เลยนะ ไอ้ เชี่ยเอ็กโคเนี่ยฆ่าไม่ตายเนี่ยมันมีหมดอะไรเนี่ยหมดโรแมนติก เดี๋ยวก่อ3ดาว โอเคฉันยอมนายแล้วพี่ชาย ฉันยอมฉันมอบแก่นายเรามาไกลกันขนาดนี้ก็ดีแล้วนะครับสำหรับ เกด multicast เด้อ โอ้มันฆ่าผมแล้วน่ะเอ็กโคอ่ะแบะโอ้โหแตกเลย เชี่ยแล้วเออกดแม่ง มี Defiant Dance ด้วย โอ้ได้แต้มสองเกมเว้ย
คีโมกูไม่เก็บไม่เป็นไร แต่ป๊อปปี้ damage กู4,300ในขณะที่นิโม่1,000
<laughs> ไอ้ปื้มพี่ได้แต้ม คาดมาคาดอันตรายสรุปว่าไงดีวะผมมองว่าเก่งแล้วกันแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นโกงอ่ะเข้าใจปะอย่างแบบบาง comp ที่คุณทำได้แล้วมันรู้สึกว่าแบบโหแบบเราแบบว้าวเราแบบเราตบทุกคนเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลคอร์ดไม่ได้ขนาดนั้นถามว่าเก่งเอาไปเล่นได้ไหมได้ครับแต่ไม่ได้แบบไม่ได้ครบแล้วแบบโอ้โหแบบโหว้าวอะไรเงี้ยไม่ขนาดนั้นแต่ว่าเก่งเก่งเก่งเป็นใน
ติดเหล็ก
comp ที่หลีกหนีไก่หลีกหนี meta ต่างๆนานานะครับมันนั่ง solo roll ได้หลีกหนี Rogue ด้วยนะอันเนี้ยหลีกหนี
อุ้ย
Rogue ด้วยเพราะคุณอย่าลืมว่าตอนนี้
พร้อมไหน
solo roll 3 บาทเกลื่อนก็คือใครคาตาเอ็กโคคาตาเซตนินจาอะไรเงี้ยนี่คือหลีกหนีมาเลยก็เป็นเวลคอร์ดโซน่า
เวลคอร์ดโซน่าโอเค
<laughs> อะไรนะปื้ม
อะไร
<laughs>
เปล่าพี่จะดูผมไหมแม่งโยเดินเหรอโยเดิน
ผมเปล่าหรอ
เธอเห็นยามเช้าและเป็นดาวที่ดู